ผมเต้ปิติศักดิ์ เยาวนานนท์นะครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ มาส่งต่อให้กับทุกๆคนนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์นี้มีชื่อว่า Two Up by Turbo Max นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงร่างกายนะครับ ซึ่งที่อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาลองใช้กันดูนะครับ เพราะว่ามันมี 3 สรรพคุณหลักๆ ที่แจ๋วมากๆนะครับ อันดับแรกนี่ก็คือ ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะครับ ลดไขมันในเส้นเลือดก็ได้ ช่วยลดความเครียดก็ได้ พอเราไม่เครียดนะครับ กินอิ่มนอนหลับสบาย ชีวิตก็ดีสุขภาพก็ดีขึ้นนะครับ อันดับ2นะครับนั่นก็คือ ช่วยทำให้เรานี่มีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ดีขึ้น หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเราไม่ป่วย ไม่เจ็บออดๆแอดๆนะครับ แน่นอนชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันดับ 3 นี่สำคัญที่สุดนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ หรือว่าคนที่อยู่ในวัยทำงาน เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเปร่านะครับ ไม่รู้สึกอ่อนเพลียง่าย ๆนะครับ ไปเล่นฟิตเนสมา หรือว่าออกกำลังกายมานี่ก็ยังมีแรงไปทำงานอะไรต่อมีอะไรได้นะครับ แล้วก็ในวงการของเรานะครับ ในวงการบันเทิงต้องใช้ความจำใช่ไหมครับ เรื่องของความจำเรื่องของสมอง เรื่องของสายตา Two Up by Turbo Max ก็ช่วยได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับท่านชายนะครับ ปัญหาที่ท่านกังวลอยู่จะหมดไป ถ้าหากใช้ Two Up by Turbo Max ถ้าหากว่าสนใจยังไงนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ วันนี้ผมมาบอกต่อเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ